รถสวยๆ ประหยัดน้ำมันคุณภาพ รถบ้านแท้ๆ ไม่ใช่แท็กซี่ ไม่เคยติดแก๊ส ราคาดีงามกับคันนี้ ขออนุญาตตัดสดครับ ขายตามสภาพยังไม่ได้ไปบิวอะไรเลยนะครับ รถพร้อมใช้พร้อมขับขี่ สวยงามลงตัวกับราคา 229,000 บาทเพื่อนๆ สีดำสวยภายในสวยกว่าครับ รถจอดอยู่ดอนเมืองนะครับ มีบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะครับ ถึงหน้าบ้านได้เลย คันนี้ตัดสดที่ 229,000 บาท จัดไฟแนนซ์ราคาเพิ่มครับ ดังนั้นใครสนใจตัดสดรีบด่วนเลย ยางอะไหล่ออปชั่นล้นล้นทุกอย่างลงตัวครับ ห้องเครื่องใส ๆ ขับดีมากๆ คันนี้วิ่งมา 190,000 กว่ากิโลครับ ไมล์แท้ครับ แต่เบาะภายในเนี่ยงามมากครับ เหมือนประจบว่ารถวิ่งมาเพียงแค่หลักหมื่นนะ สวยจริงครับ คันนี้จัดได้จัดเลยนะครับ ใครอยู่ใกล้ดอนเมืองวิ่งมาดูมาทดลองขับ เอาให้จุใจ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้ครับ จองมาก่อนนะ ไม่งั้นไม่ทันแน่เลย ราคาแบบนี้สวยๆแบบนี้มีมาไม่บ่อย เป็นรถบ้านฝากขายครับ ได้คุณภาพเฮียเข้าใจดีครับ มาคุยกันง่าย ๆครับ เอาวัตถุประสงค์ต่างๆ ของคุณมาคุยกัน ผมว่าความชอบนะครับ แล้วก็ราคาแบบนี้เนี่ยลงตัวสุดๆ สนใจครับ 0885845375 ครับ